สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Daydream Prologue นะครับผมเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องสลับเนื้อเรื่องเป็นยังไงไม่ต้องถามครับผมไปรับชมกันพร้อมกันเลยดีกว่าไป โอ้ยภาพสวยมาก ที่ไปดูมาเกมนี้ก็คือเป็นเกมบุคคลที่สามนะครับผมมุมมองบุคคลที่สามนะครับ อะไรเนี่ยตั๊กแตนเหรอ หิ่งห้อยไม่ใช่ดิตั๊กแตนไม่ไม่ใช่ตั๊กแตนอันนี้มัน อืม เอาแล้วไง จำชื่อไอ้ตัวนี้ไม่ได้ที่ไปดูมาเกมนี้เราเป็นเนี่ยไอ้หนุ่มน้อยตัวเนี้ยไม่รู้ว่าเป็น ตัวจิ๋วหรือว่า ยังไงไม่รู้นะเดี๋ยวเรา มาสืบไปพร้อมกันดีกว่าว่าเราคือใคร control เมาส์ เฮ้ย เออเอ้ย มือ เฮ้ย ไอ้หนู ยัง ยังไม่วิ่งอีก ใครเอ้ยมีน้อยเอาเอาเอาไป เอาเลยเหรอเดี๋ยวนะ เอาเอาอุ้มยังจะกอดกันอีกข้างหลังมันมาเลยเฮ้ย เฮ้ยเอาตอนนี้เลยเหรอเฮ้ยกำลังเพิ่ง เพิ่งเริ่มเกมเหมือนกันเลยนะไปไปวิ่งดิวิ่งดิจะชะลอทำไมเฮ้ยโอ้โหอืมอุ้ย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  โดดเออมามามามันมืออะไรเนี่ยน่ะมือตัวอะไรมันมาแล้วข้างหลังไอ้หนูไปวิ่งปิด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 ประตู เอออันดิเออดันหมีช่วยหน่อยน้องหมี เออ โอ้ย กูเพิ่งมามันเอาเลยเหรอ แม่ ก็สวัสดีอีกรอบนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องนะก็จะเป็นซีรีส์ยาวๆอีกแล้วนะครับผมไม่ได้เล่นเกมเอิมภาพสวยๆแบบนี้มานานแล้ว วันนี้ก็เลยมาจัดซะหน่อยเอาไม่เดินมาแล้วเหรอ ฮะ มานี่ น้องหมีตรงนี้ก็คือเอิมสามารถอุ้มน้องหมี โยนโยนไป <laughs> โยนแบบนี้เลยเหรอเดี๋ยวนะ อะไร เราอ๋อเรากระโดดได้นึกว่าแบบเรากระโดดแล้วน้องหมีจะดึงแขนเราขึ้นไป โอเคครับเป็นมุมมองบุคคลที่สามนะอย่างที่บอกไปเลย เอา ไม่ลงดีๆล่ะหนู แต่ไอตัวหมีนี่มันชื่ออะไรนะ เรายังไม่รู้ชื่อเลย โอเคมานี่มานี่มา มานี่ อุ้มมา โยนเออ <laughs> เข้าไปเราก็ต้องใช้รถเข็นนี่สินะ เอาไม่ใช่ดิไม่ใช่โดด ดันเข้าไปเออ แม่รู้ทางหมดแล้วเกมแบบนี้ ไม่ต้องไม่ต้องเดา แค่ดูก็รู้ว่าต้องทำยังไงต่อ <laughs> โอดดีเกินไอชิบหาย โดดขึ้นไป ฮึบอ่ะ โอ้เป็นท่อท่อแอร์นะครับผม เราเป็นคนตัวจิ๋วหรือว่า อันนี้เป็นเมืองจิ๋ว หรือว่ายังไงหรือว่ามันเป็นปกติแต่ว่าไอสัตว์ประหลาดเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ หนู หนูเอ้ยเอ้ยดูก่อนดูข้างหลังก่อนไอหมีเออ หมูแต่ดูหมูแต่หมูแต่ไล่หนูไม่ไม่สนเพื่อนเลยเลยไง อ่ะโอเคช่วงนี้ก็จะเป็นแบบสอน เฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปไหน ไปไหนอะไร เอ้า มา จะวิ่งไปดูอะไร เมื่อกี้ไม่ดู วิ่งมาสิ เออตกอีกปะเนี่ย ไปตรงนี้ทำไงอ่ะ อืมเหมือนเราต้องโดดเข้า อะ cutscene เหมือนเป็นภาพมัว เหมือนเพิ่งตื่น ไข่เพิ่งตื่นนอน เอา เมื่อกี้มันนั่นคืออะไรเอ่ย เสียงเพลงมาแล้ว ฮึบเออ อ๋อนี่ไงห้องนอน ห้องนอนใครอ่ะ อ๋อเป็นไฟมินิมอลเฮ้ยไอหมีมันเข้าไปทำไมนะเฮ้ยออกมาของใครไม่รู้นะจะเข้าไปทำไมเข้าไปเข้าไปด้วยไม่ได้นะเอ้า แล้วไปใส่หมวกเขาทำไมน่ะนะ เออ โซนจริงๆเลยเราอยากเล่นใช่ไหมเดี๋ยวต่อรางให้ อะ เหมือนเราต้องต่อรางรถไฟปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กดวาง โอ้ วาง วางวางอะไรอ่ะกดวางกดไง เออ เอ่อแล้วก็ไป เสียบสาย เสียบ เออเสียบให้มันหน่อย เหมือนน้องหมีเราอยากเล่นรถไฟหรอลูกมานี่มา ขึ้น เราต้องขึ้นด้วยปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว ขึ้นด้วยไปด้วยโหเล่นคนเดียว อุตส่าห์ต่อให้ แม่ เพลงก็โอ้โหบิ้วเหลือเกินเพลงเพราะมาก ชอบจังเลยไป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  โอ้สบายจริงนะนายอ่ะ เอาเราก็ต้องดันอันนี้ให้มันอีกเออ ไปไป โอ้ สวยจังเลย น่าจะเป็นเอ่ม เราน่าจะเป็นตัวจิ๋วนะครับผม ตัวจิ๋วหรือว่าอะไร หรือว่าตัวอะไรก่อน เป็นคนแค่หรอหรือหรือว่า มันก็ปกติดีนี่เราเป็นคนปกติ แต่ว่ามุมมองที่สามมันทำให้เราดูสับสนไปว่าเราคือ ตัวอะไรกันแน่ นะฮะ แล้วเอาแล้วแล้วปีนขึ้นมาทำไมเนี่ย ไป ไอ้น้องหมีไปไหนอีก เออโซนจริงๆเลยเรามานี่เร็ว ตรงนี้ประตูขาดเอ้ยประตูขาดบ้าอะไรล่ะเอิมบันไดขาดมานี่เลย อ่ะ <laughs> อุ้ม ทาอุ้มน้องเออเราก็ไปเออเราสามารถ อ่า โอเค สามอ๋อปีนปีนปีนบันไดลิง กดคลิกขวา แล้วก็ปีนขึ้นไปอ๋อค่อยๆปีนครับผม อ่ะไอ้ข้างบนนี้มันเป็นคืออะไรอ่ะ มันเป็นสัญญาณอะไรอ่ะทำไมเป็น มือมือตีนหมาหรือว่ามือหมีวะนะ อ๋อโซโล่ ไอ้บ้า เราก็นึกว่ามันโซโล่เอง อะไร ใครอยู่ เฮ้ยเดี๋ยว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 กูอุตส่าห์เดินนิ่งๆมึงนี่อืมไอ หมีบ้าเอ้ยเอาแล้วเราแล้วมันก็รอดใช่ไหมแล้วเราก็ต้องเอ้าไอ้เว้ย กูอยากจะตีตูดซะจริงกูพามึงมาทำไมเนี่ย แม่ กูชิบหายเพราะมึงเนี่ย ไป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  ดันต้องดันปะเนี่ยไม่ต้องใช่ไหม เอาแล้วไปก่อนไม่รอกันด้วยเหรอเฮ้ยหัวปีนเกาะเฮ้ยเฮ้ยเออ รูปภาพตกแหมมันปีนไวจริงๆไอ้ตัวนี้ เออ อึ๊บอ่ะ ปีนขึ้นไปอ่ะโอ้ ถอยอีกแล้วตกอีกปะเนี่ย มันตัวเล็กมัน <laughs> มันเข้าได้ทุกช่องทุกรูนะครับผมไอ้เจ้าหมีตัวเนี้ย ดูมันเพียงสนุกสนานจริงไม่รู้ว่าเราจะเชิญเผชิญหน้ากับอะไรเนี่ย เอ้า เอ้าตายเหรอ <laughs> ไม่รู้ อะไรเนี่ย ค่อยๆค่อยๆใช่ปะค่อยๆค่อยๆฮึบเอ้าตายอีกแล้ว โอเคเตรียมเตรียมเตรียมฮึบเออโอเค เฮ้ยประคองไว้หนูตรงนี้น่าจะปีนได้ค่อยๆปีนตรงนี้ลงไปสินะ ต้องคลิก ต้องคลิกอะไรปะเนี่ย เออไม่ต้องคลิกครับผมเดินไปมันก็จับเอง ค่อยๆลงนะหนูจะตกตายอีก แล้วหมีหมีมันมาตอนไหนวะเนี่ยเร็วจริงไอ้ตัวนี้ หมีหรือว่าอะไรเนี่ย เดินไวไว อืม ผ้าสีแดงตรงนี้เหมือนว่าให้เรา ให้ไอ้น้องหมีของเราเนี่ยกระโดดข้ามไปปะ เอาลองดูครับผม โดดไปเกาะหน่อย เออ <laughs> เอาใหม่ เออ ไม่ใช่หรอ ไหนเอาใหม่ดิ อาจจะไม่ตรงเมื่อกี้ อึ๊บอ้าวไม่ใช่ครับผมไปเถอะ คิดไปเอง ใช่ไหม ใช่ไหมหมี เอาเอาเอาเดินดีๆแล้วอะ เราโดนไอ้ไอ้น้ำตายใช่ไหมอ๋อใช่จริงด้วยครับผม ห้ามโดนครับ หรือว่าเราต้องไปปิดไอ้ข้างบนนู้นก่อน จริงแน่นอนครับผมมันมี ป้ายสีแดงเอ้ยมันมีผ้าสีแดงอยู่ตรงนู้นน่ะ ต้องโยนไอ้น้องหมีขึ้นไป แบบตรงนี้ใช่ป่ะเนี่ยไม่ใช่ เออแป๊บนึงนะหรือว่าเราต้องโดดไปเองวะ อ๋อเราต้องขึ้นไปเองวะโถ เห็นมันผ้าสีแดงนึกว่าให้โยนไอ้หมีลงไปขึ้นไป อึ๊บอ่ะ ดัน ดันตกลงไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยแล้วแล้ว เกือบตายอีกแล้วมึงอืมไม่มันระมัดระวังเลย เอาแล้วโดดทำไมเนี่ยเอ่อ puzzle วะ เราต้องเอ่อ ทำอะไรตรงนี้ไอตัวนี้ต้องทำอะไรได้แน่นอน อ๋อ โอ้ยมันแค่ดันออกแล้วก็เราต้องหมุนในนี้ใช่ปะเนี่ยโอ้โหชีวิตกู เอ้ยไอตาถั่วเอ้ย โอเค โอ้ยตายตายกู ตายกูเราก็คิดเยอะนี่ไงเกมมันง่ายๆสมองเราก็คิดสมั่วซั่วหมดเลยมาไอหมีไปไหนได้แล้วไปเถอะไปก่อนแล้วนะ วิ่งตามวิ่งตามเอ้า นึกว่าจะตกตายซะแล้วเมื่อกี้ ขึ้นมาโอ้เป็นท่อนะเนี่ยมันเป็นท่ออะไรอ่ะเป็นท่อ แก๊สเหรอเป็นอุ้ยเหมือนน้ำมันเลยอ่ะท่อน้ำเหรอ ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินนะเพิ่งอุ้ยไอตัวนี้มันมาอีกแล้ว มันมา มันคือตัวอะไรแล้วยังจะเดินยังจะมองหาพระแสอะไรเออ ดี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 ช่วยหน่อยไอหมีหมีวิ่งแล้วแล้ว ขึ้นมาหนีดิ เอาเออมานี่เร็ว เฮ้ย เฮ้ยอุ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 ้ยเข้าไปเอออ๋ออ๋ออ๋อ เราไม่ต้องห่วงไอหมีแล้วตอนเนี้ยเราห่วงตัวเราเองก่อนเถอะไอหมีมันเป็นอมตะมันไม่ตายอยู่แล้ว โอเค ดึงดึงเอ้ยระวังระวัง อุ้ยโอ้โหนึกว่าจะทับ นึกว่าจะทับซะแล้วขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ปะเนี่ยมานี่เลย ต้องโยนมันออก <laughs> ต้องโยนมันก่อนอีกปะโทษ เออขึ้นไป น่าจะเป็นเพื่อนรักเรานะไอหมีตัวเนี้ย เป็นตุ๊กตามะเนี่ยหรือว่าเป็น หมีจริงๆเออจับโยนเหมือนตุ๊กตา อ๋อตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย ปราสาทเหรอ โอ้ ภาพสวยจริง ชอบจังเลยภาพออกแนวการ์ตูนอะไรเนี่ย ดึงไปมันจะมีเสียงไหมเนี่ย อ่ะลองดู ฮึบ อ๋อเป็น ดึงมาให้ ไอ้นี้มันมา โอเคขอแป๊บนึงนะขอแป๊บนึงนะ ตรงนี้ให้หมีมัน ข้ามไปก่อนปะ ไป อ่ะ ไม่ไป หรือว่าไม่ใช่ อืม ตรงนี้เราเปิดทำไมวะ เหมือนให้หมีไปอ่ะ เอ้า เมื่อกี้ผมกดอะไรวะ ผมว่าแล้ว ให้น้องหมีมันข้ามไป ใช่ไหม หมี อ๋อกด spacebar เพื่อสั่งมันได้โอเคเข้าใจแล้ว อุ๊ย โอเค โอ้ my god เราก็หาวิธีกดตั้งนาน ชิบหายเอ้ยโอเคสามารถข้ามไปได้แล้วเร็วๆเร็วๆน้องหมีดึงให้อยู่ ไป ฮึบโดดไปหามัน เออมาดีโอ้ยมีประโยชน์แล้วไอหมีเอ้ย มา แล้วก็ตรงนี้ มัน <laughs> มันวิ่งนำเลยวะ แปลว่าทางนี้ใช่ไหมนายรู้ทางใช่ปะ นะเจ้าหมี อะไร ต้นไม้ ชี้ มันมีอะไรอ่ะ มันชี้มาฝั่งนี้ มันมีอะไรวิ่งมาทำไมเนี่ย เอ้า มันมีอะไรตรงนี้เพื่อนมันไม่มีอะไรมานี่มาแก้พัซเซิลตรงนี้เลยมาช่วยกันเร็ว หมุนอ๋อหมุนให้เป็น ตัวเอ้ยหมุนให้เป็นรูปปั้น โอเคเราต้องหาเอ่อ ที่หมุนมาอีกที่หนึ่งนะเพื่อให้ไอ้เจ้าหมีมันหมุนให้เราต้องหาที่หมุนมามาวางไว้ตรงนี้ด้วยอีกอันหนึ่งอ่ะ เพื่อให้หมีมันช่วยเราหมุนได้ เนี่ย หมุนให้เป็นรูปอ่ะ อ๋อนั่นไง อยู่ในมือมันอยู่ในมือรูปปั้น หมีไป มาจับ จับมาจับแทน หรือว่า อ่ะโอเคมา แรงเยอะนะเราเนี่ย เดี๋ยวค่อยสิไปเอาเอง ที่หมุน อดทนไว้นะเพื่อน โอเคได้มาแล้ว ได้มาแล้วขอบคุณมาก thank you โอเคเดี๋ยวเราช่วยหมุนครับ เดี๋ยวเราช่วยหมุนนายแป๊บหนึ่งนะ หมุนพอแล้ว โอเคโอ้มันวางเองเลยว่ะอ่า เป็นรูปปั้นเอ่อ ผู้หญิง เจ้าหญิงเหรอหรือว่าไง อ๋อขึ้นไปอ่ะ ไปไปไป ต้องเข้าไปไหม อ๋อ จริงด้วยครับ โอ้เป็นท่อระบายน้ำ ข้างล่างอันนี้มันอะไรเนี่ย เหมือนเราบินอยู่หรอเนี่ย หรือว่าเราอยู่ที่สูงเป็นหอคอยหรอหรือว่ายังไง เนื้อเรื่องมันเริ่มน่าสนใจดีว่ะ โอ้ my god puzzle อีกแล้ว puzzle เยอะจริงเลยเกมนี้ เป็นเกมแห่ง puzzle เหรอเอ๊ะอะไรเนี่ย ปลาวาฬเหรอ อุ้ยปลาวาฬบินได้เหรอหรือว่าอย่างอุ้ย เอ้ยหมีมานี่ เออโซนจริงๆเรานี่ก็ตกไปตายหรอก อ่ะ puzzle <laughs> อีกแล้วน่าจะทำอะไรกับตรงนี้ อ๋อโอเคโอเค ดึง บันไดต่อบันได อืม เราต้องสั่งให้หมีมันดึงปะ อ๋อนี่ไง มานี่ น่าจะมาดึงเอาไว้นะครับผมเหมือนเป็นแบบตัวล็อกมันหรือเปล่านะ ใช่จริงด้วยเหมือนเป็นตัวล็อกบันไดอ่ะ ถูกปะเนี่ย มันจะชนปะเนี่ยล็อกเลยปะเนี่ย ไม่ใช่หมีลงมาก่อน ลงมา เดี๋ยวเราต้องดึงมาก่อนครับ ดึงมาแล้วให้น้องหมีเราไปกระโดดปีนตรงนั้นเพื่อให้มันล็อกกับ ติดกัน มานี่ อ่ะเร็วๆ เร็วๆ เออเป็นทีมเป็นทีม อย่างนี้สิเพื่อน ค่อยมีประโยชน์หน่อย มาเดี๋ยวมันก็มาวิ่งไปก่อนละกันมันวิ่งเร็วไอ้ตัวนู้น ฮึบ เอ้ย นกอะไรเนี่ย โอ้บรรยากาศข้างนอก น่าออกไปดูมากเลย ฮึบโอ้ยเกือบไม่ได้เกือบไม่โดนเกือบไม่รอด พูดบ้าอะไรเนี่ย โอ้ my god เราต้องโยนไอ้น้องหมีไปก่อน มานี่มา เออ โอเค แล้วพี่จะรอดไหมเนี่ยเออ เกือบไม่ด้าน เกือบไม่โดน เกือบไม่ถึง โอ้โห พูดอะไรเนี่ย อ่าฮึบ อ่ะเราต้องโยนทีเนี้ย มานี่ น้อง ไปจับตรงนู้นดึงดิ มานี่เร็ว เออ ไม่ใช่เหรอ เราต้องโดดเองปะเนี่ย ไม่ใช่ อ๋อ อ่ะ อ๋อ เราสามารถปีนตรงนี้แล้วก็โดดจับได้ไหมอ๋อ โอเค เราให้หมีมัน มาตรงนี้ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ไปอ่ะ อืม เอาลงก่อนแป๊บนึง ว่ามันโดดไม่ถึงวะ เราต้องดันปะเฮ้ย เราต้องดันจริงด้วยปะโถเอ้ย มานี่มา โอเค โดดไม่ถึงแล้วก็ไม่บอก ยืนนิ่งเฉยเลย เดี๋ยวโดน แม่ โอเค อ่ะ ไปดันตรงนั้นมา น้อง เอาเฮ้ย <laughs> จะลงมาทำไมเนี่ย ขึ้นไม่คืน เออ เออ อุตส่าห์อุตส่าห์ประคองไว้ให้ ลงมาเฉยเลย มานี่ โดดข้ามไปนู้น เออ เออ นั่นแหละ เมื่อกี้จะกระโดดมาทำไมเมื่อกี้ หลอนๆแล้วหมีเรา ลงมา เออ ทีนี้ก็ลงมาได้เอาแล้วจะ จะขึ้นไปทำไมล่ะน่ะ เฮ้ย เอา โอ๊ย จะบ้าตาย ขวดเหล้า อะไรเนี่ย หรือว่าให้เราปา ใส่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อโอเคนี่ ต้องปาตรง ตรงนี้ เออ อ่ะแล้วจับอันนี้กระโดดข้ามไป เข้าไปนะ ได้เปิดประตูให้ข่อยนะ นะ นะ เอาไม่ไปเหรอ เอาใหม่ เอออ่ะ ไปเปิดมาลูก เปิดยัง เปิดยัง ยังเปิดยัง มองเราต้องกด กดด้วยอ๋อโอเคลืมกดโทษที มันไปละ มันไปละ ไอ้บ้าเอ้ย กูเลี้ยงอะไรอยู่วะเนี่ย เลี้ยงหมาหรือไงวะวิ่งเร็วเร็ว โอ้บรรยากาศข้างนอกดีจังเลยโอ้โหสวยมากโอ้ประภาคารครับผม อ๋อเมื่อกี้เราอยู่ใต้น้ำทำไมมันเหมือนมีเมฆอ่ะ ทำไมเหมือนมีเมฆเหมือนเห็นปลาวาฬมันบินได้ โอ้ย my god เหมือนว่าเราต้องไปที่ประภาคารนู้นนะดูทรง นั่นไง มันชี้ไปนู่นแล้ว เหมือนมันไม่ใช่โลกนะเนี่ยเหมือนเราอยู่ ดาว ต่างโลกเลยเนี่ยดูข้างไอ้ขวามือเป็นอะไรไม่รู้ใหญ่ๆโอเค น่าจะไปฝั่งนี้ ลงมาลงดีๆนะหนูเออโดดเกาะมาอย่างนี้แหละถูกแล้ว เออ แล้วก็เออโดดไปมันจะตายไหมเนี่ย เอ้ยฮึบนั่นไง ฮึอืมอ๋อยังไม่ใช่ยังไม่โดนครับผม เราต้องโดดอย่างนี้เออโอ้ เมื่อกี้เราโดดยังไงให้พลาดวะ ลงลงลง เอาเอาหมีกู เอ่อตรงนี้ทางขาด control บันไดตรงนี้น่าจะใช้ได้ ไม่ได้ แล้วเราปีนขึ้นไปได้เลย อ๋อ โอ้ย เราก็คิดว่ามันจะมี puzzle อีกอ่ะเออ เออ เราก็คิดหนักไงอันนี้มันเหมือนปีกอะไรเลยเนี่ยเหมือนเราจะบินได้เลยอ่ะใช่ไหมเอามาติดกับเราได้ปะเนี่ย แม่ไม่ใช่นะ เออ ให้เราดันลงไปวะเนี่ยหรือว่ายังไง ฮึบ เออมันโดดเองเป็นได้นี่ว่ะ มานี่เลย ไปกดให้เลย เอ้ย กดให้หน่อย เนี่ย ดีมาก ลูก น่ารัก ไปต่อกันเถอะเรา อ๋อเราต้องดันอันนั้นมาเหรอ อ๋อใช่จริงด้วยครับผมเราต้องดันอันนั้นมา เดี๋ยวให้น้องหมีกดให้แล้วกัน ต้องดันเอ่อรางมาเพื่อเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับผม โอเค อ่ะเรียบร้อย พอแล้วเออเดี๋ยวตกไปเดี๋ยวไม่มีอะไรปีนขึ้นนะเฮ้ยลูก อ่ะ ค่อยดันครับ เออโอ้ ไม่ช่วยกันเลยอ่ะปีนชิงปีนก่อนอีกปะโถเอ้ยไอ้บ้า นี่โอ้โหดูมันไปโอ้เซียนมากเซียนมากมันดูมันโดด เรายังตามหลังมันอยู่เลยเนี่ย โอเคค่อยๆไปครับผม ฮึบอืม ต้องวิ่งด้วยวิ่งอุ้ย อ้าว ยังไงเลยทีเนี้ยต้องโหนตรงนี้ฮึบอืม เบี่ยงก่อนแป๊บหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง ฮึบย่าโอ้ยรถไฟอีกแล้ว มันมันมันนั่งเล่นรถไฟโอ้โห น้อง ไปนู่นเลย เฮ้ยดูมันกระโดดข้ามมันกระโดดขึ้นหัวมา แม่ เหมือนลิงเลยวะ ไปนู่นเลย ฮึ โยนอย่างไกล ยังไง โยนบันไดลิงมา เอาลงมา นั่นละ ทีนี้เราต้องโดดใช่ไหม เอาแล้วไปเตะมันทำไมล่ะ เหมือนว่าเราไม่ต้องโดดครับผมเราต้องลงไปปีนจากข้างล่างนะห้ามโซนนะ หรือว่าเราต้องโดด <laughs> ต้องโดดจริงด้วย โอ้ my god เรามันคน คิดคนละแบบอ่ะหนึ่งสองสาม เอ้ยฮึบเอ้ยจับไว้โอเคเมื่อกี้ทำไมเราโดดไม่ถึงวะ น่าจะไม่ใช่ระยะมันนะครับเมื่อกี้พลาดไปเอง แม่ ปราสาทอะไรวะเนี่ย โอ้ รูปปั้น อัศวิน ทำไมมันใหญ่จังเลย เอานั่นไงนั่นไงว่าแล้วบันไดแบบนี้ อย่าบอกนะ เฮ้ยมันมีชีวิต เอาแล้วไง ชิบหะ อ๋อเป็นเกม demo ผมก็นึกว่ามันเป็นตัวเกมเต็มขอบคุณสำหรับการเล่น เดินทางต่อด้วยกราฟฟิน และเบอร์รี่หลังจากเกมจำหน่ายกูก็ตั้งหน้าตั้งตาเล่นตั้งใจเล่นถึงจะเป็นแบบเนื้อเรื่องต้องขออภัยในต้นคลิปด้วยนะก็คือผมไปโหลดมาแล้วก็เอามาเล่นเลยไม่ได้อ่านข้อมูลไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ดูด้วย ชิบหายเดี๋ยวถ้ามันวางจำหน่ายมันวางจำหน่ายแล้วหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนขายแล้วเอางี้ถ้ายอดวิวผมถึง หนึ่งพัน เดี๋ยวผมจะมาจัดเกมนี้ต่อเลยจะไปซื้อมาเล่นให้ดูสดๆเลยยาวๆเลยเกมนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ